สวัสดีครับ ไม่ได้มาทักทายกัน นานเลยนะครับ พอดีลูกปิดเทอมนะครับ วันนี้ ก็ได้โอกาสแวะออกมาดูไม้สักนิดนึงนะครับ เนี่ยช่วงนี้มันร้อนมากนะครับ แล้วก็ ดูแลไม่ทั่วถึงนะครับ เพราะว่า ลูกตามติดเลย บางทีก็เล่นกัน ไม่ได้ออกมาดู มอสก็ แห้งไปบ้างนะครับ เพราะว่าช่วงนี้แดดร้อนมาก นะครับ บางวันออกมานี่ไม้เหมือนแทบจะขาดน้ำเลยนะครับ ตอนนี้ก็ระวัง เรื่องรดน้ำให้ดีนะครับ อาจจะต้องเพิ่ม รอบการรดน้ำหน่อยนะครับเพื่อนๆ พอ หลังได้น้ำก็จะ สดชื่นขึ้นมาหน่อย เมื่อกี้แห้งเลยนะ บางต้นนี่แห้งเลย เดี๋ยวรดน้ำเสร็จแล้วมาแวะดูไม้กัน สักนิดนึงนะครับ อัปเดตไม้กันหน่อย ไม่ได้ ถ่ายมาหลายวัน นี่ก็ยัง เหลือเวลาอีกนานนะครับ ก่อนจะเปิดเทอมก็ ทำนิดๆหน่อยๆไปก่อนนะครับ แต่ไม้ก็ โตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ รดน้ำก็โตขึ้นไปเรื่อยๆ ระหว่างที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยนะครับ ครับ ก็รดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวมาลองอัปเดตไม้กันสักนิดนึงนะครับ ให้ หายคิดถึง มี ไม่ได้ถ่ายคลิปมานานเลย มีเพื่อนๆบางคนบอกว่ารอดูอยู่ นะครับ ทุกคลิปเลยก็เลยมาถ่ายใหม่นะครับ ครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ชุดล่าสุดนี้ โอเคครับ เดินไปปิดน้ำก่อนนะครับ